รถยอดฮิตครับเป็น TOYOTA FORTUNER ครับโช้คที่อัปเกรดไปแล้วเนี่ย6 ปีแล้วครับมันน่าจะหมดสภาพแล้วครับรอยต่อถนนนิดนึงอ่ะก็กระเทือนทั้งคันเลยน่ากลัวมากครับลูกค้าก็เลยบอกว่าลูกค้าเลยเลือกเป็น YSS Z Series ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับพบเจอรอบจัดครับวันนี้อยู่ที่ร้านรถคลิกสาขาวิภาวดีรังสิตครับผมนะวันนี้เราอยู่กับรถยอดฮิตครับเป็น TOYOTA FORTUNER ครับนะครับรถคันนี้ครับลูกค้าครับได้มีการอัปเกรดโช้คไปแล้วนะครับแต่ว่าโช้คเนี่ยโช้คที่อัปเกรดไปแล้วเนี่ย6 ปีแล้วครับโอ้โหลูกค้าบอกว่ามันน่าจะหมดสภาพแล้วครับตอนแรกที่ใช้นะครับบอกเลยว่าขับได้อย่างดีมากเลยครับแต่พอนี้พอมันหมดสภาพเนี่ยโอ้โหขับปุ๊บเจอแค่รอยต่อแบบรอยต่อถนนนิดนึงอ่ะก็กระเทือนทั้งคันเลยน่ากลัวมากครับลูกค้าก็เลยบอกว่าลองเปลี่ยนใช้แบรนด์ใหม่ลองเปลี่ยนยี่ห้อใหม่ดูครับนะใช้หลายๆแบรนด์นะครับจะได้หลากหลายประสบการณ์นะครับวันนี้ครับลูกค้าเลยเลือกเป็น
Okay.
YSS Z Series ตัวนี้นะครับผมนะนี่เลยนะครับ YSS Z Series นะครับตัวนี้นะครับเป็นระบบ monotube นะครับและสามารถปรับ rebound ได้ถึง30ระดับเลยทีเดียวนะครับนะเดี๋ยวมาดูงานกันนะครับหน้าตานะครับ นี่ในวันนี้นะครับลูกค้าเลือกเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับเราใช้น้ำมันเกียร์ TOYOTA แท้นะครับตัว YSS Z Series นะครับวัสดุนะครับใช้เกรดเดียวกับอลูมิเนียมเครื่องบินนะครับเป็น Aircraft Grade นะครับผมนะแล้วก็เป็นอลูมิเนียม CNC นะครับนี่อันนี้ของด้านหลังนะครับนี่หน้าตา เวลาปรับ rebound นะครับแนะนำนะครับปรับขวาสุดก่อนนะครับเราหมุนขวาให้สุดเลยนะครับแล้วค่อยปรับลงมานะครับปรับลงมาปุ๊บตามเบอร์ที่เราต้องการนะครับเดี๋ยวเราจะมีเบอร์ค่าโช้คไว้ให้นะครับมีสมุดเบอร์โช้คให้นะครับก็จะมีในโหมด Comfort Normal Sport ขึ้นอยู่กับลูกค้าใช้งานนะครับผมนะ นี่โอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องครับสีแดงเร้าใจนะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงไปดูกันครับ ครับผมตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับโช้ค YSS Z Series นะครับใส่กับสปริงเดิมนะครับของลูกค้านะครับอันนี้เป็น TOYOTA FORTUNER นะครับนะโอ้โหเนี่ยดูทรงแล้วก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็น standard หรืออาจจะโหลดมานิดหนึ่งนะครับนะประมาณหนึ่งนิดนึงได้ทรงหน่อยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ
Okay.
YSS Z Series นะครับสามารถโทรมาหาเจอได้ที่ 095-368-0898 ครับผมหรือโทรหาคุณอาร์มครับที่ 0847722558 ครับผมหรือทักมาได้ที่เพจ AUTOQUIKS ครับเดี๋ยวขึ้นให้เลยนะครับนะเดี๋ยวเจอกับคุณอาจจะเป็นคนตอบให้เองครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ